สถานการณ์ไข้หวัดนก H5N1 ในกัมพูชายังคงน่าเป็นห่วง ผู้ป่วยพุ่งต่อเนื่อง แม้ประเทศไทยยังไม่พบผู้ติดเชื้อ แต่รัฐบาลไม่ประมาท ยกระดับเฝ้าระวังเข้มข้น โดยเฉพาะพื้นที่ชายแดน กรมควบคุมโรคและกรมปศุสัตว์ประสานมือ ยกระดับมาตรการควบคุมป้องกัน การเลี้ยงสัตว์ปีกต้องได้มาตรฐาน GAP หรือ GFM ทำความสะอาดฟาร์มอย่างสม่ำเสมอ พ่นยาฆ่าเชื้อยานพาหนะเข้าออกฟาร์ม เพื่อสกัดโรค ความร่วมมือจากประชาชนคือสิ่งสำคัญ หากพบสัตว์ปีกป่วยตายผิดปกติ ห้ามนำไปบริโภคหรือจำหน่ายเด็ดขาด ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ทันที และหากมีอาการไข้ ไอ หายใจลำบาก หลังสัมผัสสัตว์ ให้รีบพบแพทย์ เลือกซื้อสินค้าปศุสัตว์จากแหล่งที่เชื่อถือได้ ปรุงอาหารให้สุก และหลีกเลี่ยงการสัมผัสสัตว์ป่วย หากมีข้อสงสัยหรือต้องการแจ้งเหตุ สามารถติดต่อสายด่วนกรมปศุสัตว์ 063 225 6888 หรือสายด่วนกรมควบคุมโรค 1422 เพื่อความปลอดภัยของทุกคน